กลับเข้ามาสู่สังเวียนความมันกับช่อง แปด มวยไทย Super Champ ส่งตรงความมันนะครับทางช่อง แปด สนามมวยป่าตอง boxing สเตเดียมจังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับผมเราเตรียมตัวมามันกันต่อเลยนะครับกับคู่นี้ในพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับเป็นการดวลของสองสาวนะครับสาวห้าวแข้งหนักศอกคมจากกรุงเทพมหานครนะครับเจอกับสาวสายโหดกำปั้นหนักจากอิตาลีนั่นเองนะครับถนัดกันคนละแบบโอ้โหแบบนี้มีลุ้นกันแน่นอนว่าใครจะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับและอย่าลืมด้วยครับกับโบนัสพิเศษของเราครับใครที่สามารถนะครับใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะฮะน็อกคู่ต่อสู้ได้ไม่ว่าจะเป็นเตะก้านคอนะครับเข่าลอยหรือว่าศอกกลับแอนตาซินแจกทันที หนึ่งหมื่น บาทและถ้าสามารถจระเข้ฟาดหางน็อกคู่ต่อสู้ได้รับทันที สามหมื่น บาทเต็มๆครับผม This is the fourth bout of tonight, Thai versus the fighter from Italy. In the blue corner, at the age of twenty-four years, one hundred sixty-six centimeters, at the record of twenty-six five, eighteen wins. Please welcome Lena Noga from Italy. สายเดินหน้าบุกตะลุยสู้ไม่ถอยนะครับอาวุธอันตรายออกหมัดคมและมั่นยำลีลาเบสิกมวยดีซ้อมกับไทเกอร์มวยไทยครับผม In the red corner at the age of twenty-two years, one hundred sixty-eight centimeters, the record of twenty-nine five, twenty-one win. Please welcome ดอกไม้ป่า แฟร์เท็กซ์ from Bangkok. ออกอาวุธรวดเร็วนะครับแข้งอันตรายศอกคมเดินหน้าท้าลุยพร้อมบวกซ้อมเกินร้อยเคยเอาชนะนักสู้ต่างชาติมาแล้วด้วยนะครับผม สำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับคุณชัยยะมือแดนามาครับผม
กลับมาชมกันต่อนะครับ คู่ที่สี่ครับยังคงเป็นมวยหญิงครับ คู่นี้พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ดอกไม้ป่าแฟร์เท็กซ์ครับวันนี้เจอกับสาวจากอิตาลีเลน่าน็อกเกอร์
นักชกระดับปริญญาตรีครับดอกไม้ป่าแฟร์เท็กซ์ครับ จากมกรุงเทพธนบุรีครับเพื่อนๆนี่เลิกลากันหมดแล้วครับ ตอนนี้เปลี่ยนสีเสื้อมาอยู่แฟร์เท็กซ์แข็งแรงมากขึ้นครับอดีตนักชกทีมชาติไทยครับ เป็นชุด มวยไทยสมัครเล่นหญิงนะครับ นี่คือแผ่นหลังของดอกไม้ป่าแฟร์เท็กซ์ครับวัยยี่สิบสองปีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ประสบการณ์นี้โชคโชนครับจากกรุงเทพมหานคร
วันนี้คู่ต่อสู้ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กับคู่ที่แล้วนะครับ มาจากประเทศอิตาลีนะครับสาวหน้าหวานครับเลน่าน็อกเกอร์ครับ วัย ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรมาจากไทเกอร์มวยไทย
อ่ะเป็นรายที่สองครับจากแฟร์เท็กซ์ครับลูกศิษย์ของคุณบรรจงบุษราคำวงครับ อดีตโปรโมเตอร์ชื่อดังช่วงหลังก็น้องเปรมบุษราคำวงครับลูกชายมารับไม้แทนคุณพ่อนะครับ เป็นค่ายมวยเก่าแก่ หนึ่งในนั้นก็มีอภิเดชสิทธิรันครับเคยเป็นครูมวยสอนอยู่ที่แฟร์เท็กซ์นะครับ ครั้งสมัยที่มีมีชีวิตอยู่นะครับ จอมเตะแห่งบางนกแขวก
นี่ครับ โฉมหน้าชัดๆของดอกไม้ป่าแฟร์เท็กซ์ครับ สาวจากจังหวัดกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานี่เอง
ครับ นี่จบป.ตรีเรียบร้อยแล้วนะครับชกมวยไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยครับ หน้าที่ของอาจารย์ชัยยะบือแดราแมนะครับทำหน้าที่ จากสะพานหินมวยไทย เชื่อว่าเพื่อนๆของดอกไม้ป่าคงจะเปิดช่องแปดชมอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรตาปีครับ สมัยเรียนมาด้วยกันชกมวยมาด้วยกันครับ คงจะติดตามเพื่อนให้กำลังใจอยู่หน้าจอช่องแปดขณะนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี หน้าจอนะครับ ทั่วทิศทั่วโลกเลยครับ หน้าโลกโซเชียลหน้า Facebook แม้กระทั่งของสองผู้บรรยายเองก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆครับชื่นชมในทีมการจัดการแข่งขันครับ ทำให้กีฬามวยไทยนั้นสนุกมากขึ้นเพิ่มแสงสีเสียงเข้าไป เอาละครับเป็นคู่ที่สี่นะครับดอกไม้เสียบนวมคู่ที่สอง
ย้ำกันอีกครั้งครับสำหรับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกได้แอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ว่าถ้ายากครับจระเข้ฟาดหางทำได้รับไป สามหมื่น บาทจากแอนตาซินครับ
นั่นคูโบนะครับ สตาฟเทรนเนอร์ของค่ายแฟร์เท็ก เพื่อนรักของจงสนั่นแฟร์เท็กครับไปเป็นครูมวยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาครับ ทราบข่าวว่ากลับมาเยี่ยมบ้านจะเดินทางกลับเร็วๆนี้ครับ ไปถ่ายทอดเรื่องดีๆครับเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยเรื่องของวัฒนธรรมที่ที่ดีของไทยนะครับ มวยไทยนี่สร้างโลกจริงๆครับคุณมารุตครับ สร้างรายได้สร้างความมั่นคงเอาครับไปบนเวทีครับ สายล้วนๆครับนี่คือชื่อดอกไม้ป่าที่มาที่ไปครับ ถ้าดอกไม้ป่าตัวจริงนั้นซ้ายตกขอบครับ เสียชีวิตไปแล้วนะครับดอกไม้ป่า ลูกศิษย์ของจ่าตุครับ
แม่ลีลาการต่อสู้นี่สวนทางกับหน้าตาเลยครับเลน่าน็อกเกอร์ครับ หน้าหวานๆนี่ประเภทสายโหดครับ วันนี้เปิดเกมเดินเข้าหาดอกไม้ป่าเลย
น่าจะถูกคู่นะครับคู่นี้ คนหนึ่งพละกำลังคนหนึ่งพลังแข้งครับ
ก็อย่างที่คุณเชื้อชัยเรียนไว้แล้วครับดอกไม้ป่านี่เป็นอดีตนักมวยทีมชาตินะครับนักมวยไทยสมัครเล่น เพราะฉะนั้นเชื่อแน่นอนครับเรื่องของ basic เรื่องของฝีไม้ลายมือนี่ แหมแทบว่าถอดตำรามาเป๊ะเลยครับ แห่เตะหลุดไปครับเลน่า วันนี้ต้องมาดูแข้งซ้ายของดอกไม้ป่าครับ
โอ้โหต่อยท้องเลยครับทางด้านของเลน่าเอาครับเอาคืนครับจิ้มซ้ายคืนเหมือนกันครับดอกไม้ป่า
original นั้นซ้ายตกขอบนะครับคราวนี้มาดูซ้ายตกขอบของแบบหญิงบ้างครับโอ้โหจิ้มลำตัวสวยครับ แม่แต่ว่าเลน่าน็อกเกอร์ก็โดนแล้วก็ยังนิ่งครับ เก็บอาการได้ดี
อืมนี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ เอาครับ
ค่ายแฟร์เทคนี่ก็ยังมีนักมวยหญิงอีกคนนะครับที่เก่งนะครับก็คือซามิล่าซันเดลนะครับ
ครับ
หรือว่าซามิล่าแฟร์เทค
ค่ายนี้เน้นเรื่องของโภชนาการเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ น้องเปรมครับลูกชายคุณบรรจงเข้ามารับไม้จากคุณพ่อ สร้างมวยรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาครับคนรุ่นใหม่คิดแบบใหม่ เลน่าล็อกเกอร์นี่ก็ชนดะเหมือนกันครับ
ประเภทท้าบูท้ารบเลยครับ
แม่ยังใจเย็นอยู่ครับดอกไม้ป่า
นักมวยจากอิตาลี
ต้องระวังศอกครับเลน่า ดอกไม้ป่านี่ครบเครื่องครับเด็กคนนี้ ซ้ายทั้งแถบซ้ายธรรมชาติครับไม่ใช่ซ้ายไม้ดัดนะครับ เปรี้ยงเข้าไปโอ้
โอ้โห
ยเอาแล้วครับ นี่แหละครับหมัดมวยงงเลยครับเจอสวนทีเดียวครับโอ้โห
โอ้แข้งขายังอ่อนเลยครับดอกไม้ป่าครับ
โอ้ยเหลือเชื่อจริงๆครับแม่ดึงสุดลมหายใจเลยครับ โอ้เลน่านี่กะรออยู่แล้วครับ แม่นี่ครับลูกแก้ลูกกันของมวยไทยครับโอ้โหไม่เคยเห็นดอกไม้ป่าโดนนับนะครับ อ้าวแล้วครับบทเรียนสอนใจแล้วได้หนึ่งนับแล้วครับทางด้านของเลน่าเสียหนึ่งแต้มครับดอกไม้ป่า
แหมดูยังมึนๆงงๆอยู่ครับทางด้านดอกไม้ป่าแฟร์เทคครับ โอ้วันนี้เจอหมัดร่วงไปแล้วครับเป็นคนที่สองนะครับค่ายแฟร์เทค
อ่าครับต้องละเอียดขึ้นแล้วครับดอกไม้ป่าเตะแล้วแช่เตะแล้วโชว์เตะไปแล้วซ้ายหล่นนี่โดนเลยนะครับ
โอ้โห
จะแก้ยังไงครับนะครับตบออกขวาแล้ววางแข้งซ้าย
โอ้โหแล้วหมัดขวาของเลน่าน็อกเกอร์นี่ออกได้รวดเร็วนะครับ
นี่ครับมวยซ้ายมวยขวานี่อย่าไปรอท่าครับ อ้าวแล้วครับแก้เกมเลยครับ
โอ้โหเชื่อว่า FC ที่นั่งดูอยู่หน้าช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดนี่ใจหล่นไปที่ตาตุ่มเป็นแถวแล้วครับ ในวินาทีที่ดอกไม้ป่าแฟร์เทคนี่โดนกำปั้นหล่นลงไปครับนี่ครับแม่สีหน้าแววตายังกังวลอยู่ครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับโดนยังไงครับสำหรับดอกไม้ป่า
อ่ะดูนะครับเตะเพลินๆไม่ได้ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยดึงครับเป็นสัญญาณเตือนมาหลายรอบแล้วนะครับ นี่ครับต่อยหน้าอกต่อยกระโดงคางครับ จิ้มฮุกครับแม่สวยครับลูกนี้จิ้มซ้ายฮุกขวาเตะซ้ายเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โหทีเดียวครับ แหม ตะลึงกันทั้งเวทีครับ ไม่เคยเห็นดอกไม้ป่าหล่นแบบนี้มานานแล้วนะครับแล้วไม่เคยโดนด้วยครับ นี่ครับเตะซ้ายต่อยขวาทางแก้ทางลำ เฮกันทั้งเวทีครับชาวต่างชาติเอาแล้วครับ แค่หนึ่งแต้มครับกับเวลาที่เหลือครับ ต้องดูอาวุธด้วยนะครับไม่ใช่ว่าหนึ่งยกโดนหนึ่งนับแล้วจะเสียนะครับต้องดูอาวุธด้วยครับแฟนๆหน้าจอครับ หน้าตานี่แววตานักสู้จริงๆครับทางด้านของเลน่าน็อกเกอร์ สาวสวยจากอิตาลีหน้าตาคมสันทีเดียวครับลุยกันต่อครับ แม่นั่งบรรยายแล้วเกิดความภาคภูมิใจนะครับอาวุธล้วนๆครับ เครื่องติดแล้วดอกไม้ป่าอ้าวแล้วครับแต่ว่าอย่าหลวมนะครับ หมัดขวาของเลน่านี่รอบวกอยู่ครับ
มาเดินเข้าไปโบกนี่เสียวจริงๆครับเอาละครับตอนนี้เดินปั๊บเข่าแล้วครับดอกไม้ป่า โอ้โหวงนอกดูเหมือนว่าอาจจะเป็นรองครับตอนนี้ สั่งให้ปั๊มในนะครับมีศอกนำแข้งซ้ายนำ ยุบไม่ยุบครับเลน่าน็อกเกอร์โดนเข้าไปโอ้โหศอกครับ
เอาครับนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ จะถอนทั้งต้นทั้งดอกเลยหรือเปล่าครับทางด้านดอกไม้ป่า แม่พลาดโดนนับเครื่องติดสนุกเลยครับทีนี้
โอ้โหมีศอกแก้ครับศอกงัดเอาโอ้ยเอาไปยังไงครับ
โอ้ยเอาแล้วครับมาแล้วครับ จัดเต็มแล้วครับเที่ยวนี้จัดเต็มแล้ว รอท่าไม่ได้แล้วครับ
มีอาการเหมือนกันครับ
แม่มากระตุกหนวดเสือเสือตื่นแล้วครับตอนนี้ แต่ยังประมาทไม่ได้นะครับเรื่องของหมัดหมัดมวยมวย อย่างที่เรียนไว้ครับดีกีอะไรก็แล้วแต่ลืมไปก่อนครับบนเวทีนี้สองมือสองแข้งสองเข่าเท่ากันฟัดตีแล้ว
เอาละครับตอนนี้ครับเดินหน้าปั๊มเข่าอย่างเดียวครับดอกไม้ป่าแฟร์เทคครับ ขอคืนบ้างเลยครับ แต่ว่าอย่าบุกเพลินครับโอ้โหแข้งซ้ายครับสวย เจอเข้าไปครับยุบไม่ยุบครับเลน่าน็อกเกอร์ลากมาเสียบ อ้าวมาให้ดูกันหน้าบ้านครับให้พี่เลี้ยงที่มุมเห็นครับว่าทำอย่างนี้ถูกต้องไหม อ้าวมีหันดีหันขวามกันครับเลน่าน็อกเกอร์โอ้โหหมัดซ้ายครับ โดนเข้าไปเต็มหน้ายังยืนอยู่ได้ สายผ่านตลอดแล้วครับยกนี้โอ้โหยังกับคนละคนกับยกที่แล้วเลยครับ
แม่หลังมุมน้ำเงินนั้นเจ้าโชคอีมิเนนแอร์นะครับมาเชียร์ดูด้วยนะครับ เป็นหวานใจของเลน่าน็อกเกอร์เลยครับรำรำว่าอยากจะขึ้นสังเวียนเหมือนกันครับ ทางช่องแปดคันไม้คันมือเลยครับอ้าวจัดหนักเลยครับทางด้านของดอกไม้ป่า จับคีบแล้วต่อยครับ อ้าวครับกระทุ้งเข่า แม่มวยหมัดเจอเข่าแล้วครับคุณมารุต
เอาละครับตอนนี้ครับตามติดเป็นเงาปีศาจเลยครับดอกไม้ป่าขยับเข้าไปซ้ายจิ้มโอ้โหเอ้าแม่เจอมาซ้ายครับยังทนได้เอาเจอเข่าเข้าไปยืนตัวแข็งแล้วครับเลน่าน็อกเกอร์
โอ้โหเอาคืนเลยครับ ทางด้านดอกไม้ป่า
โอ้โหแทบจะเหมายกเลยครับแต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับกำปั้นขวาของเลน่าน็อกเกอร์ยังอันตรายอยู่ครับ
อืมกลายเป็นมวยถูกคู่ไปเลยครับนี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับต้องระวังศอกครับดอกไม้ป่ามีตั้งมีงัดนะครับ มายกนี้ดูจะเปรี้ยลงไปเลยครับเป่าปากครับเลน่าน็อกเกอร์
เจอทั้งศอกเจอทั้งเข่าแล้วครับอย่างว่าครับโอ้โห
อ่าครับ ยังมีสวนมีโต้เอาจามกันไปจามกันมาจามกันไปจะเอาเลือดใครเลือดเลือดใครครับเลือดใครของใครครับยังมองไม่ชัด
เลือดมาแล้วครับ
ไม่รู้ว่าใครแตกดอกไม้ป่าแตกครับโอ้โห เบ้าตาซ้ายเละไปแล้วครับ นี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับโอ้ยฟันสวนเหมือนกัน อ่าครับหยุดครับ กรรมการบอกหยุดก่อนครับให้แพทย์สนามดูครับโอ้โห ฟันเขาหลายทีครับตัวเองโดนเชะเดียวไปเลยครับ
แม่พี่หมอได้ทำงานเลยครับหลังจากนั่งเหงาครับโอ้โหแผลค่อนข้าง ยาวเลยทีเดียวครับแต่ว่ากรรมการบอกว่ายังสู้ได้ครับ
อ้าวไม่เป็นไรครับ ยังห่างจุดอันตรายครับอ้าวแล้วครับโอ้โห ปรบมือให้ดังๆครับดอกไม้เสียบนวมช่องแปด
ยกที่สองที่ผ่านมาครับโอ้ฟันไปฟันมาเฉือนไปเฉือนมาครับ ปรากฏว่าแหกโค้งครับดอกไม้ป่าแฟร์เท็กซ์ครับคิ้วซ้าย
นี่ครับเจ้าโชคซากามิหรือว่าโชคอีเมนแอร์ครับหวานใจของคนนี้แหละครับ แม่ดุดันจริงๆครับไม่แปลกครับทำไมถึงต่อยหมัดเก่งครับเจ้าโชคนี่สอนแก้ทางมาเลยครับ ไม่ครับโอ้โหดูต่อยแต่ละหมัดครับ แม่ยกสองก็จัดเต็มครับดอกไม้ป่าแต่ว่าพลาดครับไปเจอศอกครับ แม่ตีนี่จะอยู่อยู่แล้วนะครับไม่ครับไปฟันก่อนนะครับ โอ้ถึงกับซึมครับทางด้านของเลน่าน็อกเกอร์ แต่ว่าฟันไปฟันมาครับคนที่แตกครับกลายเป็นดอกไม้ป่าครับนี่เชะนี่นะครับ ศอกนี่ไม่ต้องโดนเต็มๆแล้วครับโดนเฉือนเฉือนโดนบางๆครับ อืมตีจะอยู่อยู่แล้วนะครับทำท่าจะแม่ตัวแข็งตัวทื่อไปแล้วครับ สะบัดไปสะบัดมาเดี๋ยวดูนะครับ นี่ทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอกโอ้โหประเคนเข้าไป นี่ครับตัวแข็งแล้วนะครับโอ้โหดูครับ นี่ครับถ้าไม่มีจิตวิญญาณความเป็นนักสู้นี่คงจะทิ้งตัวไปแล้วครับ อ่ะดูครับช็อตไหนครับ โอ้โหพัวนัวพัวพันไม่รู้ศอกไหนครับ น่าจะศอกมาสักครู่ดูอีกทีนะครับ หลายหลายมุมครับนี่น่าจะเป็นศอกนี้นะครับ โดนเฉียวเฉียวบางๆนี่เหลือร้ายจริงๆครับ คมศอกหางคิ้ว
โอ้โหมองไม่ออกจริงๆครับคู่นี้ เกมค่อนข้างสูสีเอาแล้วครับ ทีมเชียร์ของแฟร์เท็กซ์ก็ปลุกกระตุ้นเลยครับยกสุดท้าย มวยสนุกอย่างนี้เลยครับมวยช่องแปดครับทั้ง Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุแล้วก็ Muay Thai Super Champ ครับ
ติดตามกันได้ครับทุกวันเสาร์นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาวันเสาร์ สิบเก้า เวลาวันอาทิตย์กับ สิบเก้า เช่นเดียวกันเวลาเดียวกันมันๆแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะชายจะหญิงครับพิสูจน์กันเลยครับ คนที่แข็งแกร่งก็จะยืนหยัดอยู่ได้นะครับ ไม่มีเกมการพนันไม่ส่งเสริมด้วยครับไม่สนับสนุนเลยครับ
โอ้โหเจอหมัดขวาแล้วครับ
ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาเอาครับดูความแข็งแรงของเลน่าน็อกเกอร์ครับ
แม่ลุ้นจริงๆครับ
ยิ่งชกยิ่งดุครับเอา โอ้โห ผู้ชายอกสามศอกยังอายเลยครับว่ากันอย่างนั้น
อ้าววงไหนครับเสียบได้ครับเอาลากมาเสียบฟัน แม่พยายามตอกศอกเข้าไปนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับเลน่าน็อกเกอร์ มามีเบ้าตาคล้ำเหมือนกันครับเจอแข้งซ้ายหมัดซ้ายแค่กระเด็นออกไปครับโอ้โหท่าทรหดสุดยอดจริงๆครับ
ดุจริงๆครับดอกไม้ป่า ก็ดูแล้วยังไม่ห่างนะครับอาวุธ เกมการต่อสู้ นี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งศอกเข้าไป
พยายามจะเรียกเลือดคืนเลยครับทางด้านของ ดอกไม้ป่าครับ โอ้โห เรียกว่าเปิดเกมลุยแหลกเลยครับตั้งแต่ต้นยกครับดอกไม้ป่าแฟร์เทค แข้งซ้ายมาอีกแล้ว
โอ้โห
เจอจนยวบแล้วครับตอนนี้เลน่าน็อกเกอร์
กองเชียร์ดอกไม้ป่านี่เชียร์สุดเสียงเลยครับ มีพลังเท่าไหร่ใส่เหมือนดอกไม้ป่าใส่เลยครับนาทีนี้
โอ้โหเจอหมัดขวาอีกแล้ว
โอ้ยโดนหมัดอีกแล้วน่ากลัวครับหมัดของน็อกเลน่าน็อกเกอร์ โอ้โหดูครับผมว่ามวยชายบางคู่นี่ยังสู้ไม่ได้ครับลีลาการออกอาวุธ จับเททิ้งลงไป
แข็งแกร่งทั้งคู่ครับ ยังมีแรงซดกัน โอ้โหดอกไม้ป่าก็พยายามครับเล่นวงในประกบวงในแต่ตีเท่าไหร่ก็ยังไม่เปรี้ยครับ แค่ออกมาถอนหายใจแล้วก็ใส่กันต่อเลยครับ โอ้โหเลือดที่คิ้วซ้ายก็ยังไหลออกมาเป็นทางครับ
อ่าครับไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ ไม่ใช่ปัญหาครับอยู่ที่ทั้งคู่แล้วครับดูครับพยายามขยี้เปิดบาดแผล
โอ้โห แม่ศอกคมครับเอ้า
อ้าวเอาสวนบ้างแล้วโอ้ยต้นนาทีแรกต้นนาทีหลังครับดูครับ วัดหัวใจกันจริงๆครับอ้าวใครแข็งแรงใครแคลเซียมเยอะกว่ากันใครท่าทรหดดีกว่ากันเอา สุดๆจริงๆครับคู่นี้ เปิดหัวต้อนรับปีเสือครับ เสือสาวดุจริงๆครับทางช่องแปด
โอ้เร่งจนเรียกว่าแทบจะหมดก๊อกเหมือนกันครับดอกไม้ป่าแฟร์เทคครับ เจอหมัดเข้าไปนี่เริ่มจะมีหันรีหันขวาง
สุดมันอีกคู่นึงครับ นี่ครับไม่แปลกครับทำไมเด็กๆรุ่นคนรุ่นใหม่ชอบครับมวยทางช่องแปด สู้กันสนุกแบบนี้แหละครับ เก้านาทีเต็มๆครับดูใส่กันครับ แม่ผู้ชายไม่เป็นมวยเจอทั้งคู่นี่ต้องยอมซีโรราบนะครับแบบนี้ครับดูครับ อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นยกครับถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาครับ มวยหมัดกับมวยแข้งอ้าวแล้วครับ โอ้โหถึงใจพระเดชพระคุณเจ้าครับ แม่นี่ครับภาพที่สวยงามและยิ่งใหญ่เหลือเกินครับเหนือสิ่งอื่นใด โอ้โหแทบจะแลกเบอร์โทรแลกเฟซแลกไลน์กันเลยครับคุณมารุตครับ
ใส่ก็จะหยดสุดท้ายจริงๆนะครับมวยหญิงคู่นี้ครับโอ้โหเรียกว่าอาบเลือดเลยครับวันนี้สำหรับดอกไม้ป่าแฟร์เท็กซ์ ไปชมภาพช้าเลยครับ โอ้โหหาไฮไลท์ยากจริงๆครับเพราะว่าต่อยกันทั้งยกเลยครับคู่นี้
อ่ะเลือกมาเลยครับช็อตไหนก็มันครับเก้านาที ทรงคุณค่าจริงๆครับนี่ครับจังหวะกระแทกแลกหมัดกัน โอ้โหสุดมันจริงๆครับคู่นี้น่าจะมีหลายภาคครับถ้าดูด้วยภาพรวมๆแล้ว นี่ครับดูครับ บินตี บินเสียบครับ แม่วงในนี่ทำท่าจะไม่เอาครับทางด้านของเลน่าน็อกเกอร์แต่พอวงนอกก็ฮึดมาต่อยหมัดอีกแล้วครับ
ตีแทบจะอยู่เลยครับดูครับโดนโอนไปเอ็นมาครับ นี่ครับพยายามขยี้ศอกครับแล้วดูเลน่าน็อกเกอร์ครับขยี้ศอกคืนครับโอ้โหฟันไปที่บริเวณแผลเดิมครับเลือดก็ไหลรินเข้ามาอีกครับ
นี่ครับสุดท้ายก้มกราบกันครับขอโทษกันครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องมิตรภาพบนสังเวียนเลือด อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับทางด้านจอมยุ่งคุณฐานิชชุติมาครับเชิญครับ
เดือดสมกับเป็นปีเสือดุจริง ๆ เลยนะครับ นักสู้หญิงของเราทั้งสองท่านนะครับมันส์มากๆนะครับผม รางวัลพิเศษครับน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยจากแอนตาซินยังไม่ได้แจกนะครับ ไม่เป็นไรครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเรา and the winner is the blue corner Lena Naga from Italy ปรบมือให้กับนักสู้ของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ สู้กันมันส์มากๆฮะ นี่แหละครับสมกับเป็นช่อง
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์